สวัสดีครับผมชื่อก๊อตนะครับ ก็ตอนนี้อายุ 28
เขาอ้วนมาตั้งแต่เกิดแล้วแหละ
เราเห็นพี่ก๊อตตั้งแต่สมัยบ้านอยู่ตลาดพลูอะตอนนั้นมันก็ตัวไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ
ตกใจตัวใหญ่กว่าที่คิด
เอาอะไรพี่ก๊อต
เอาเลยนะ
มารับน้ำหนักได้เท่าไหร่วะพี่
เฮ้ยใครบอก180
โอ้190แล้วอ่ะ
เราจะเอาพี่ก๊อตมาเข้าโปรแกรม
อ่ะ
การลดน้ำหนักเดี๋ยววันนี้เราจะได้เจอกับโค้ชมือทองเลย
จริงเหรอพี่
มือหนึ่งของประเทศไทย
เฮ้ย
นักปั้นมือทอง
ไปชั่งน้ำหนักก่อน
ต้องชั่งน้ำหนักก่อนใช่ไหม
ไปดู เปอร์เซ็นต์ไขมัน 52.7 เป็นน้ำหนักของไขมัน 101
โอ้โห ข้าวทำไมพี่
ไม่พี่
โหล2
เดี๋ยวนะ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผมวันนี้นะครับผม ปีใหม่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เรามีโปรเจกต์ยิ่งใหญ่สำหรับปี 2022 นะครับผมก็คือ ภารกิจคนแปลงร่างนะครับผมนี่
เฮ้ย
วันนี้ พี่ก๊อตเราจะเอาพี่ก๊อตมาเข้าโปรแกรม
อ่ะ
การลดน้ำหนัก
จริงจังเลยใช่ไหมอ่ะ
จริงจังเลยภายในระยะเวลา 3 เดือน
ครับผม
อันนี้สามารถเป็นแนวทางให้สำหรับคนที่แบบมือใหม่เพราะว่าอย่างพี่ก๊อตอย่างเงี้ย
อ่า
อันเนี้ยเมื่อก่อนตอนที่เราทำนี่คือเราในฐานะนักกีฬาบางคนอาจจะเหมือนแบบเอ้ยทำตามไม่ได้หรือว่ามีอะไรที่มันไม่เข้าใจแต่อย่างของพี่ก๊อตนี่เรียกว่าเป็นมือใหม่เลย
ครับผม อ่า มือใหม่เลย
เพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีความรู้อะไรเลยแล้วที่แบบมีน้ำหนักตัวเยอะอยากจะลดน้ำหนักสามารถร่วมลดน้ำหนักไปกับพี่ก๊อตได้
ใช่เอาจริงๆคือไปพร้อมกันได้เลยนะ
เรา ใช่ลดน้ำหนักไปพร้อมพี่ก๊อตเลยแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะได้เจอกับโค้ชมือทองเลย
จริงเหรอพี่
ใช่เป็นผู้ปลุกปั้น ในแบบว่าส่งกูขึ้นเวทีประกวดแข่งขัน
แกโด
เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะครับผมไอ้เหี้ย
ครับผม
นี่เราก็ลืมบอกนะเราอยู่ที่ไอรอนฟิตนะเนี่ย เควิลเลจมา
โอเคครับอ่ะ
เจอพี่เบิร์ดเรียบร้อยแล้วสวัสดีครับพี่เบิร์ด
สวัสดีครับ
ผมบอกเลยว่ามือหนึ่งของประเทศไทย
เฮ้ย
นักปั้นมือทอง
เฮ้ย
ของจริง
ของจริงของจริงอันนี้พี่ก๊อต
ครับผม
ครับ
คนที่เราจะเอามาร่วมทำภารกิจ โปรเจกต์ลดน้ำหนัก3 เดือนของเราพี่เบิร์ดเอาเราเริ่มยังไงดีครับผมนี่วันนี้
ครับผม
เริ่มยังไงดีดูก๊อต
เนี่ยหุ่นแบบนี้
เริ่มจากไปชั่งน้ำหนักก่อน
ไปชั่งน้ำหนักก่อน
ต้องชั่งน้ำหนักก่อนใช่ไหม
ไปดูไปวัดมวลร่างกายก่อนว่าสภาพร่างกายมวลร่างกายตอนนี้มันเป็นยังไงแล้ว
อ๋อเพราะว่าก่อนที่เราจะจัดพวกตารางอาหารเวลาเราจะอะไรเงี้ยเราต้องจำเป็นจะต้องรู้น้ำหนักก่อน
ใช่ ต้องรู้
น้ำหนักส่วนสูง
ใช่น้ำหนักส่วนสูงอายุอะไรเงี้ยครับ
อายุเพศ โอเคเดี๋ยวเราจะไปชั่งน้ำหนักพี่ก๊อตกันก่อนนะ
ไปครับ
ตกใจตัวใหญ่กว่าที่คิด
เอาอะไรพี่ก๊อต
เอาเลยนะ
มารับน้ำหนักได้เท่าไหร่วะพี่
เฮ้ยใครบอก180
โอ้190แล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ย192แล้วอ่ะ
เห็นไหมครับ นี่คือ normal ครับไม่นี่ครับ
โอ้โห
โอ้ไปไกลเลยครับ
น้ำหนักเยอะกว่าที่คิด เพราะตอนแรกยงบอกไว้แค่180มาวันนี้192แล้ว
อันนี้คือได้ผลตรวจของพี่ก๊อตมาแล้ว นะเดี๋ยวให้พี่เบิร์ตอ่านให้ฟังดีกว่าว่าค่าของพี่ก๊อตเป็นยังไงบ้าง
น้ำหนัก ชั่งล่าสุด ตอนแรกยงบอกผมเท่าไหร่ครับ
180เพราะเขาบอกมาไง
ตอนนี้เท่าไหร่ครับ
192
192.4% ไขมัน 52.7
แสดง
52.7
มันหมายความว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นไขมัน
ใช่ครึ่งหนึ่งของน้ำหนักเนี่ยถ้าจะเป็นไขมันแล้ว ปกติคนทั่วไปคนทำงานออฟฟิศคนทั่วไปเดินถนนเนี่ย
ครับผม
ประมาณ 30 ก๊อตไม่เยอะครับ
ก็ว่าเยอะแล้ว
เยอะกว่าคนอื่นเขา 20% ครับ
อืม
เครื่องมันคำนวณมาให้เมื่อกี้หนักเท่าไหร่ครับ
192.4
192 เป็นน้ำหนักของไขมัน
50%
101
โห คือไขมันในตัวไอ้ก๊อต101 กิโล
เป็นน้ำหนักของไขมัน
พี่
นี่ไม่ต้องเอาออกหมดเขานี่เขามี น้ำหนักที่แนะนำ
ครับผม
107ครับ
อืม
น้ำหนัก107
ประมาณ107นี่
ประมาณ107
เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่ก๊อตหนักอยู่ที่
4
192.4 แต่คือเป้าหมายที่เขาแนะนำมา
แนะนำ
พี่ก๊อตจะต้องหนักให้ได้ 107.1 จะถือว่าเข้าในข่ายของเกณฑ์ปกติ
7.1
แล้วพี่ว่าใน3เดือนนี้นี่พอจะแบบเป็นไปได้ไหมพี่
ใช้ระยะเวลาพอสมควร แต่เบื้องต้นเนี่ย เราจะทำให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วกัน
พี่แต่ เขาจะกังวลอยู่อย่างหนึ่งคือ ลดน้ำหนักปกติคนอ้วนมากๆเนี่ยเวลาลดน้ำหนักอ่ะมันจะมีหนังที่แบบย้วยถ้าเราลดเร็วเกินไป
อือหือ
ลดเร็วได้แต่เขาขอหล่อๆนะเขา request มา
ได้ไหมพี่มันทำได้ไหมหรือว่า
เอาจริงๆ อันนี้พูดในตามหลัก
อ่า
ถ้าอยากลดแบบให้ย้วยน้อยที่สุด ควรค่อยๆลด
เราเอาแบบว่าค่อยเป็นค่อยไปไหม10-20 โลนะ
10-20 โลผมว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูง
อ่า ถ้าน้ำหนักแบบผมทำได้ผมว่าคนดูที่แบบน่าจะหนัก เข้าผมอะไรอย่างเงี้ยน่าจะแบบมีกำลังใจในการทำไปพร้อมกัน
ครับ
อ่า
ได้
โอเคงั้นแผนต่อไปเราควรจะต้องยังไงต่อครับพี่เบิร์ต
คือเบื้องต้นเรื่องการออกกำลังกายเนี่ย
ครับ
ก็เราจะจัดโปรแกรมทั้งก็สิ่งที่ก๊อตควรจะทำก็คือทั้งเวทเทรนนิ่ง แล้วก็ cardio
ครับผม
โดยเบื้องต้นเนี่ยตอนสตาร์ทแนะนำ weight อาทิตย์ละ3วันก่อน
ครับผม
เพราะว่าก๊อตไม่เคยออกกำลังกายเลยใช่ไหมครับ
จริงก็จะมีเป็นบางช่วงที่แบบไปเล่นฟิตเนสกับน้องกับอะไรอย่างเงี้ยครับ
นานหรือยังครับ
นานนานแล้วครับ
อ๋อลืมมันไปเถอะครับ ไม่ต้องอยาก
อ่าไม่ได้นานครับ
<laughs> นานแล้ว
คือถ้าอะไรที่มันไม่ได้เป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยคือ
คือไอ้ที่ทิ้งได้นานๆแล้วอ่ะคือก็ร่างกายมันเหมือนมันลืมไปหมดแล้ว เดี๋ยวเราคือมันเริ่มจากศูนย์เลย
อ๋อ ครับผมได้ครับ
เริ่มใหม่เลย เริ่มจากศูนย์กันไปเลย
อืม
นะครับ เบื้องต้นก็จะแผนโปรแกรม weight ให้3วัน
3 วัน
แล้วเดี๋ยวนะตอนเนี้ยสิ่งที่ก็ต้องทำคือ cardio เขาด้วย เริ่มแรกเลยผมให้ก๊อตเริ่มสตาร์ทใช้คำว่าเริ่มสตาร์ทเพื่อให้ร่างกายปรับตัวเนี่ย60นาที หลายคนฟังโอ้ย60นาทีต่อวัน
ต่อวันปะ
โคตรเยอะเลย ต่ออาทิตย์เบื้องต้นผมขอแค่นี้ก่อน
แล้วมัน นี่เราจะผอมผมวะพี่
เดี๋ยวเบื้องต้นเอาแค่นี้ก่อน
เอาเบื้องต้น
เพราะว่าเนี่ยเขาพวกระบบร่างกายเขายังไม่พร้อม
อ่า
เราไม่ได้โฟกัสที่ลดอย่างเดียว
โอเคอ่ะ
สุขภาพเขาต้องได้ด้วย
โอเค
เท่ากับว่าคนที่ดูอยู่ตอนนี้ก็คือ
อือหือ
ก่อนอื่นถ้าสมมุติว่าหนักแบบผมจริงๆเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องโฟกัสคือเรื่องเกี่ยวกับระบบร่างกายข้างในก่อน
อ่า
ใช่
ทั้งเรื่องการหายใจเรื่องอะไรอย่าเพิ่งหักโหมในการแบบต้องไปเดินไปวิ่งหรืออะไรแบบนี้
มีสาระนะเนี่ยมีสาระนะเนี่ย
ใช่นี่ตัวสาระเลย
เฮ้ยสุดยอ
ด
เออู
ด
มีสาระด้วย
มันก่อน
เอาจริงๆเขาโกงมึงหนีเฮียถ้าเขาให้มึ
แต่เขาถ้าหนักเลยเนี่ยผมไม่อยู่แล้ว
งบอก60นาทีต่อวันนี่กูว่ามึงไม่มาแล้วเขาหลอกอยู่หลอกล่ออันนี้คือ
ให้
cardio เท่านี้ก่อน
ครับผม
ก็ถ้าตก6วันก็วันละ10นาที
เบื้องต้นแนะนำวันไหนก๊อตมายิมผมอยากให้ก๊อต cardio เพราะว่าอะไร ก๊อตน้ำหนักตัวเยอะ
ครับผม
อ่า
การที่ก๊อตจะไปเดินหรือไปวิ่งเนี่ย มีปัญหากระทบกับหัวเข่า
ใช่คือถ้าผมเดินไม่นานมากจะปวดหลังละจะมีอาการ
อ่า เนี่ยเห็นไหมมันจะมีปัญหาต่างๆเบื้องต้นผมแนะนำไปจักรยาน
อ่า
เพราะว่าจักรยานปั่นจักรยานจักรยานฟิตเนสไม่ใช่ไปปั่นจักรยานฟิตเนสมันจะมีแรงกระแทกที่หัวเข่าน้อย มันจะได้ไม่มี
อืม
อืม
ปัญหาเรื่องหัวเข่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยตามมาด้วย
อ๋อโอเค
เก่งแขวนนะ
จริงๆก็ไปเบื้องต้นอาจจะไปเดินที่สวนหรือว่าอะไรเงี้ยยังไม่ต้องสำหรับคนเยอะๆน้ำหนักเยอะๆนะ
อ่าฮะ
ยังไม่ต้องไปรีบวิ่งเฮ้ยฉันจะวิ่งลดน้ำหนักไม่ยังไม่ต้องขนาดนั้น ให้ไปเรื่อยๆก่อน
อืม แล้วเรื่องเกี่ยวกับระยะเวลาต่อรอบนี่มันจะต้องประมาณไหนให้เกินสัก10
ก็
นาทีได้ไหมหรือว่ายังไง
จะ cardio ทั้งทีแล้วอาจจะทำแค่5นาทีแล้วเลิกเวลา
เออใช่มันก็ถูกนะพี่
คือทำไปแล้วก็ทำสัก20นาทีเออ
แต่ เออแต่จริงๆเอาสัก20นาที3วันกูว่าน่ากำลังโอเค
อ่า
ไม่ได้กระทบกับชีวิตมากมาย
นะ
อ่าใช่ครับ
ครับ พักผ่อนด้วยพักผ่อนด้วย
โอเค
พักผ่อนพักผ่อน
การพักผ่อนมีผลต่อการลดความเครียดร่างกายเยอะร่างกายเครียดเยอะ
โอ้เครียดหนักเลยเมื่อคืน
มันก็ทำไมครับติดดอย
ติดดอยอากาศหนาวมาก
ใช่ อากาศหนาวมากไปซะเยอะเลยเมื่อคืน
แล้วเรื่องการพักผ่อนนี่คือมันต้องยังไงอะพี่
ต้อง ก็จริงๆอยากให้นอนจนตื่นเองโดยธรรมชาติ ก็คือจริงๆไม่ได้ซีเรียสว่า จริงๆตามหลักก็6 ถึง 8 ชั่วโมงแต่เอาแบบหลับแล้วตื่นขึ้นมา ตื่นเองอ่ะไม่ต้องมาตั้งนาฬิกาปลุกอะไรเงี้ย
เดี๋ยวต่อไปเรามาดูเรื่องอาหารของพี่ก๊อตบ้างดีกว่า
ครับผม
ครับ
มาครับพี่เบิร์ต
อาหารของก๊อตเนี่ยก็คือคำนวณออกมาแล้วว่าวันหนึ่งใน1วันนะครับสิ่งที่จะพูดอันนี้คือกินใน1วัน
ในหนึ่งวัน
ใน1วันกินไก่ประมาณ6ขีดข้าว
ข้าวทำไมพี่
ได้พี่
โล2
เดี๋ยวนะกินไก่6ขีด แล้วข้าวไปโลสองเลยเหรอพี่
เดี๋ยวอันนี้จะแตกให้ฟังอีกทีหนึ่งเบื้องต้นเนี่ยคำนวณคือ
ครับผม
คำนวณเป็นข้าวเพียวๆข้าวเพียวๆโล2
ข้าวเพียว
อ่ะถามก๊อตเลย ให้ก๊อตกินแต่ข้าวกับไก่อ่ะ ก๊อตจะทำได้นานเท่าไหร่
สามพี่
สามอะไร3เดือน
สามมื้อ
สามมื้อก็คน
มันคือเรื่องจริงนะพี่ถ้าสมมติว่าต้องกินอะไรเดิมๆซ้ำๆจนแบบ
อ่ะ อืม
อ่ะสมมติอ่ะหนักๆเลยก็อยู่ได้สัปดาห์หนึ่ง
อืม
แม่งเริ่มเอียนอาหารละ
อืม
อืมผมจะบอกว่าการไดเอทวิธี diet ที่ดีที่สุดวิธีที่ปรับให้เหมาะกับตัวเราเองมากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกก๊อฟเลยก๊อตสามารถกินคุมอยากให้ก๊อฟคุมดีๆสัก80อีก20เผื่อไว้
อืม
ให้ก๊อตกินอะไรที่ก๊อตชอบพวกขนมลองคิดดูนะ เราลดน้ำหนักเราลดไขมันไปด้วย
ครับผม
เรามีของที่เราชอบกินด้วย
อ่า
มันจะทำให้เราอยู่กับ
อืม
มีความสุขมีความสุขอ่า
โปรแกรม ไม่เราอยู่กับโปรแกรมได้นานๆ
อ่า เอาแล้วสนใจก็นี่เราทิ้งไว้ให้ดอกหนึ่งก่อน เอาเป็นอะไรดี
<laughs>
Facebook
เฟซบุ๊กก่อน
นะเป็น Facebook ก่อนนะเอ้ยทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนเอ้ยขายก่อนดอกแรกแล้ว
ครับ
โอเคต่อมาที่ต่อมาเป็นไขมันไหมไขมัน
ครับ ไขมันจริงๆก็โดยประมาณจริงๆเนี่ยสมมุติว่าก๊อตเอาไข่ไก่มาแล้ว6ขีด
ครับผม
หลายๆคนที่ฟังอยู่ ฉัน diet
อืม
ก็คืออยากเอาไขมันออก
อ่า
ก็เลยไม่กินไขมัน
อ่า
มันได้ไหมพี่แบบนั้น
นี่ไงผมจัดให้ก๊อต6ช้อนโต๊ะครับ ทำไมถึงต้องกินไขมันรู้เปล่า
อืม
ทำไมครับ
ไขมันที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันมีผลต่อพวกระบบต่างๆระบบฮอร์โมน
อื
ในร่างกายถ้าเป็นผู้หญิงนะผู้หญิงจะรู้ถ้าผู้หญิงไม่กินไขมันเยอะๆนะสักพักผมแห้งผมร่วง
ม
ไอ้เหี้ยนี่ไงกูไม่กินไขมันแน่เลยผมร่วง
ว่าอยู่นะ
โอ้โห
ร่วงเต็มเลยแล้วมีปัญหาประจำเดือน
อ๋อ
ประจำเดือนมาผิดปกติเวลาคนงดไขมันนานๆประจำเดือนจะเริ่มผิดปกติ
อ๋อ
อืม
เพราะฉะนั้นคือร่างกายยังจำเป็นต้องได้รับ ไขมันเข้าไป
เพราะจริงๆมันก็คืออยู่ในห้าหมู่ด้วย
อันนี้คือตามที่พี่เฟิร์นเขาบอกมาพี่ก๊อตโอเคเข้าใจนะอย่าง
ครับ
ครับ
พวกเรื่องไขมันพวกโปรตีนพวกอะไรอย่างนี้
อือหือ
แต่เดี๋ยวอย่างนี้ใน
เข้าใจได้
EP ต่อๆไปอย่างเงี้ยมาเจอพี่เบิร์ดก็ถามได้หรือว่าเดี๋ยวเราก็ให้ contact ไลน์อย่างงี้ไว้ Facebook อะไรอย่างงี้เผื่อแบบถามอย่างงี้เนาะ
ได้
อืม
เพราะว่าคุณจะต้องส่งการบ้านนะครับผม คุณจะต้องถ่ายอาหารส่งมาให้พี่เบิร์ดดูนะครับผมในแต่ละมื้อนะครับว่ากินครบหรือเปล่านะครับผม
ครับ ครับ ครับ
ได้
คือไม่หมดมึงห้ามนอนไอ้สัส
อือหือ
เอาจริงแดก
อ่ะเดี๋ยวเรื่องเวลากินคือจะกินก่อนนอนก็ได้เหรอพี่
ไม่ได้ซีเรียสเลย
เฮ้ยเออ
จริงเหรอ
ในบางคนก็แบบแล้วมันเดี๋ยวกินนอนแล้วแบบมันย้อนขึ้นมามันอะไรเงี้ยก็แค่นั้นเองกังวลแค่นั้นแต่คนสุขภาพปกติอะไรเงี้ยก็ผมแนะนำสัก2-3
อ๋ออ๋ออ๋อ อืม อ่า
ชั่วโมงก่อนนอนก็ ยังกินได้
อืม
ไม่มีปัญหากินดึกกินหลัง6 โมงเย็นได้เลย
อ่า
ขอแค่สารอาหารกินตรงเนี้ย ให้มันครบ ปกติกินผักเยอะป่ะ
อืมเอาจริงไม่ค่อยกินผัก
ก็นั่นแหละก็ผักกินได้เลยจริงๆจะซีเรียสมากไหมไม่ได้ซีเรียสมากมายขนาดนั้นแต่แนะนำให้มีผักด้วยเพื่อระบบขับถ่ายที่ดีแล้วก็วันหนึ่งผมแนะนำน้ำเบื้องต้นเนี่ย เนื่องด้วยความที่ว่าก๊อตตัวใหญ่มาก ก็อดซิลล่า
อืม
2.5 ลิตร อยากให้กินให้ถึง
ก็ไม่เยอะนะ
2.5 ลิตรได้ผมกินได้
2.5 ลิตร กินทั้งวันกินอะไรเงี้ย เป็นขั้นต่ำใช้คำว่าขั้นต่ำ
อืม
ขั้นต่ำ2.5 ลิตร
10ก็ได้ถ้าจะกินนะก็ฝากไว้นะครับผมสำหรับคนที่แบบอยากลดน้ำหนักอะไรอย่างนี้สามารถดูรายการนี้แล้วก็ลดไปด้วยกันได้เลย
ครับผม
ผมว่ามันน่าจะเข้าใจง่ายสำหรับพวกมือใหม่อะไรอย่างนี้
ผม
อือฮึ
รอบที่แล้วมันยากไปไงมันเป็นพวกนักกีฬาอะไรอย่างนี้ไง
ก็มือใหม่ได้แหละ
นักกีฬา
อ๋อ
คือถ้าเกิดบอกเป็นสารอาหารนี้มากูจะตามนี้เลยนะ คนที่แบบคนดูทางบ้านจะได้แบบทำตามได้ด้วยว่าเฮ้ยเราแบ่ง 20% 30% ไปกินแบบของที่เราชอบอะไรอย่างนี้ก็ประมาณนี้เนาะพี่ก๊อตวันนี้นะผมเราอยู่กันที่ Iron Fit
ครับผม
เควิลเลจเลยอันนี้เปิดทุกวันไหมพี่เบิร์ต
เปิดทุกวันครับ
กี่โมงถึงกี่โมงพี่
เปิด6โมงเช้าถึง4ทุ่มวันจันทร์ถึงศุกร์ส่วนเสาร์อาทิตย์เปิด8โมงเช้าปิด2ทุ่มครับ
ก็พี่เบิร์ตจะรับ train ออนไลน์ด้วยหรือว่า
train ออนไลน์ในส่วน train ออนไลน์จะเป็นของ Plan for Fit ผมเป็นโค้ช
แต่พี่เบิร์ตก็จะเป็นโค้ชดูแลอีกทีนึง
อยู่ในทีม Plan for Fit ครับผม
แต่ถ้าคนที่อยากจะมาแบบ train แบบตัวต่อตัว ก็มา train กับพี่เบิร์ตได้
ได้ครับผมยินดี
ตาม contact ที่ให้ไว้ตรงนี้นะครับผมติดต่อพี่เบิร์ตได้โค้ชมือทอง
ครับ
แน่นอนจริง
เอาคร่าวๆก่อนพี่ว่า เอาแบบดูแค่ตอนนี้ก่อน3เดือนพี่ว่า
ผมว่า
สักกี่โล
20 โลต้องมีถ้ามีวินัย
โอเคก็เดี๋ยวไว้ EP หน้าเราไปค่อยมาดูกันใหม่ว่าพี่เบิร์ดกับพี่ก๊อตจะ มีการออกกำลังกายแล้วเราจะทำอะไรกันบ้างใน EP หน้าวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ